ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead Rail กันนะครับ ซึ่งที่ผมไม่ได้อัดคลิปเพราะว่า ไมค์กาก นะครับ โอเคมา เริ่มกันเลยเดี๋ยวลงก่อนโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โดดยิงเก่งเล่น โอเคลงไป ไป โอ๊ยโดดเล่นทำไมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ มันก็มีอีกสาเหตุหนึ่งด้วยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือ ผมไปเที่ยวสงกรานต์แล้วผมป่วยนะครับผม ก็อย่ายกเลิกติดตามผมแล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยครับขอร้องเลย โอเค แล้วเดี๋ยวไปเลือกคลาสก่อนผมไม่มีวันเป็น conductor อะ โอเค มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไก่ แค่นั้นแหละแล้วก็เป้าหมายของผมก็คือการ ไปถึง 80,000 เมตรเอ้ย ไปถึงหมู่บ้านแรกแล้วก็ไม่ตาย นะ ก็คือไปถึงหมู่บ้านแรกแล้วก็เก็บบอลได้นะ โอเคเดี๋ยวเป็นคลาสอะไรดี ในอนาคตผมน่าจะมีทุกคลาสแล้วแหละ เป็นคลาสอะไรดีวะ เป็น ลูกกิ้งสูงแล้วกันไม่เอา เป็น อะไรดีวะผู้จุดไฟด้วย โอเค ไป ก็เดี๋ยวตัดเป็นตอน เป็นหนึ่งนะครับ ลืมบอกก็คือ ผมอาจจะชวนท่านผู้ชมมาอัดคลิปด้วยนะครับบางทีโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคแต่ว่าผมลืมผมเผลอเผากระดาษไปแล้วอะงั้นแปะตรงกลางแล้วกัน นะ ก็เดี๋ยว ตัดไปตอนเจอหมู่บ้านเลยแล้วกันนะครับไป โอเคนะตอนนี้เจอหมู่บ้านแล้วโอ้อันนี้มันน่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กนะครับ ง่ายๆโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวยืนบนนี้ก่อนแล้วก็ตีจากข้างบนรถไฟไปนู่นแล้ว โอ้ยล่อเดี๋ยวปาโมโลทอฟเดี๋ยว ล่อมาอยู่ใกล้เร็ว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  โอเคปาเลยนะ โอเคปาปูมติดไฟติดไฟเอาอีกตัวไม่ตายเดี๋ยวตีก่อนเอา เฮ้ย โอเคติดไฟตายแล้วโอเคเดี๋ยวไปล่อตัวอื่นมาก่อน เฮ้ยไม่เอาตัววิ่งเร็วทันไหมทันไหมเอ้ย เกือบโอเคตีตี ตีตีตีเฮ้ยมันขึ้นมาโอ้โหพ่อนุ่มขึ้นมาทำไม ตีก่อนนะ เอ้ยขึ้นมาอีกตัวแล้วเอาอีกแล้ว ตีตีอีกโอ้โหอย่าเล่นมันนี้ดิน้อง โอเค โอเค ตีต่อ เออ เดี๋ยวน่าจะบุกธนาคารได้เลย เอ้ย ยังไม่มีโค้ดเนี่ยว่ะ มันอยู่ข้างในด็อกเตอร์อะ ปาเข้าไปที่ อ้าว ไม่โดน เปลืองอีก เหลืออันเดียว โอ้ย โอ้ย ตัววิ่งเร็วมา อย่าตาย ไม่เอา โอ้ my god อู้ เจ็บจี๊ดนะ ขึ้นสมอง โอ้ พันยาให้เต็มหลอดก่อน โอเค หลอดละ พัน เอ้ย ตี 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 ตีเข้าไป อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ฆ่าตัวนี้ก่อน อุ้ย โอเค สวย ตีไป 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 โอ้โห เสียง โอเค สวย เหลือแค่ตัวข้างหน้า ผมจะปาโมโลทอฟเข้าไปนะ ระวังระเบิด ตายแน่ อ้าว โอ้ย แล้วบัตรอะ อย่าบอกนะอยู่ข้างบนอะ ชัดเจน แล้วจะเอายังไง โอ้ย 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 จะเอายังไงเนี่ย โอเค อีกตัวหนึ่ง เว้นระยะห่างตีนี่ไง โอเค เดี๋ยว เอายังไง เอ้ย เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ เดี๋ยวนะ มันต้องแบบเทคนิค เทคนิค เออ โอเค ได้แล้ว 11364 นะครับ ไปเปิดกัน 113 6 แล้วก็ 4 โคตร มีแบงค์เดียว เออ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในพาร์ทคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย